นี่นะครับพี่ส่วนที่เราจะเก็บพลาสติกขึ้นสีขาวแบบนี้คือมันเสื่อมแล้ว กดไปก็แตกบีบบีบไปมันก็แตกครับเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับแบบนี้คือมันเสื่อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเย็บหนังใส่ใหม่ ทำให้มันใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่กาด เข้าไปนะจุดเดิมอ่าเดี๋ยวไปดูคู่ที่ ผมเย็บ แล้ว อ่าคู่นี้ครับผมเก็บงานให้ลูกค้าแล้ว มาดูรอยเย็บนะครับไม่ได้แปะกาวเฉยๆนะเย็บด้วยใช้หนังแท้ กาดใส่ตำแหน่งเดิมครับมีระบายระบายความร้อนเหมือนเดิมระบายอากาศเหมือนเดิม นะครับพื้น เก็บงาน ให้เรียบร้อยตรงนี้เป็นคราบกาวนะครับเดี๋ยวใช้ใช้ไปมันก็ลบออก เห็นไหมครับจุดหมุนใส่ที่เดิม อ่าอันนี้เสริม ฟองน้ำด้านในไปด้วยชั้นหนึ่งจะเห็นมันนูนๆออกมา อ่าเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่านี่ครับใส่กาบทุกอย่างเข้าไปที่เดิมแล้ว อ่า ใส่กาบทุกอย่างเข้าไปที่เดิมนะครับ รองเท้า ข้อหมุนใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม มือเดียวนะครับก็เลย ใส่หน่อย อ่านี่ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับข้อหมุน โอเคขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ที่ยังไม่เห็นว่างานเสร็จแล้วเป็นยังไงเลยแต่โอนเงินมาก่อนขอบคุณมากครับ